พระธาตุหมื่นหิน
ครับผม
นะครับขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทพี่น้องครับ วันพรุ่งนี้นะฮะจะเป็นวันที่เป็นวันบุญประจำปีก็คืองานบุญประทายข้าวเปลือกนะครับของวัดพระธาตุหมื่นหินซึ่งเป็นวันประจำปีและวันพรุ่งนี้เป็นวันดีด้วยครับอาจารย์มังปอนเป็นวันขึ้น3ค่ำเดือน 3เป็นวันขึ้น3ค่ำเดือน3เป็นวันที่ชาวอีสานเนี่ย
ครับ
เป็นเรียกว่าเป็นวันเปิดประตูเล้านะฮะไขประตูเล้าเบิกประตูฟ้าผลเด้
อืม
นะฮะถือว่าเป็นวันดีชาวอีสานเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเอาถือฤกษ์วันขึ้น3ค่ำเดือน3เนี่ยมาเป็นการเปิดประตูเล้า เปิดประตูใช่เขาจะทำขวัญยุ้งฉางทำขวัญข้าวทำขวัญวัวควายเลยเด้
เรายุ้งฉางเนี่ยบ่ครับ ครับ
นะฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นบุญประจำปีของวัดพระธาตุหมื่นหินซึ่งทุกคนเนี่ยก็เชื่อว่าจะเป็น มหากุศลอันยิ่งใหญ่ที่หลวงปู่ก็ท่านก็ได้พูดไว้ว่าใครก็ตามที่ได้ทำบุญ บุญประทายข้าวเปลือกเนี่ยนะฮะได้การบริจาคข้าวเปลือกให้กับวัดให้กับคณะสงฆ์เนี่ย
ครับ
นะฮะสงฆ์เนี่ย ไม่ใช่หลวงปู่องค์เดียวนะคำว่าสงฆ์ก็คือมีพระสงฆ์ตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปถือว่าเป็นของสงฆ์
ครับ
ของสงฆ์นี่ เฮาลักของหลวงปู่นี่บาปหน่อยเด้
เอา
แปลว่าลักของหลวงปู่ก็แค่ว่าลักของหลวงปู่องค์เดียวแต่ว่าถ้าเกิดเอาอะไรก็ตามที่เป็นของวัดหรือเป็นของสงฆ์เนี่ย
องค์เดียว
บาปมหาศาลล้านโลก
อืม
บาปหลายบ่เถอะ นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราทานให้สงฆ์เนี่ย ก็บุญหลายคือกันบัดเนี่ย
เออ
นะฮะเป็นบุญเยอะวันนี้ผมใน ฐานะ ลูกศิษย์วัดนะฮะก็ได้มาประชาสัมพันธ์ให้กับ ญาติธรรมทุกท่านได้ร่วมบุญ
ครับ
มหากุศลในการสร้าง พระเจดีย์ข้าวเปลือกนะฮะตอนนี้ได้มาน่าจะ100 ตัน
อืม
นะฮะจาก